ผัก สิบ ชนิดเหมาะสำหรับคนกำลังลดน้ำหนักที่สำคัญปริมาณแคลอรี่ต่ำ อย่างแรกนะคะ ผักกาดขาว สิบสอง แคลอรี่ ผักกาดขาวจัดเป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำสุด แถมยังสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูด้วยนะคะ สอง มะเขือเทศ มีแคลอรี่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แคลอรี่ มะเขือเทศนอกจากจะช่วยในเรื่องของการรักษาผิวพรรณให้สวยสุขภาพดีแล้ว ยังช่วยย่อยอาหารได้ดีอีกด้วยนะคะ สาม ผักกาดหอมมี สิบแปดจุดสี่ แคลอรี่ ผักกาดหอมเป็นผักที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายให้มีความราบรื่นและยังช่วยป้องกันพร้อมทั้งบรรเทาอาการท้องผูกได้อีกเช่นกัน สี่ ฟักทองมี ยี่สิบ แคลอรี่ ฟักทองอุดมไปด้วยไฟเบอร์สูงและมีไขมันต่ำ ถือเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับสาวๆที่กำลังอยู่ในช่วงของการควบคุมน้ำหนักได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเอามาทำของคาวหรือของหวานก็ให้รสชาติที่อร่อยไม่แพ้กัน ห้า คะน้ามี ยี่สิบสองจุดห้า แคลอรี่ ผักชนิดนี้ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีมากๆ เพราะมีไฟเบอร์สูง หก ผักบุ้งมี ยี่สิบสี่ แคลอรี่ ผักบุ้งเป็นผักที่ช่วยดีท็อกซ์ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากผักบุ้งมีคุณสมบัติในการช่วยล้างพิษในลำไส้ พร้อมทั้งแก้อาการท้องผูกได้ดีอีกด้วยนะคะ เจ็ด ข้าวโพดอ่อนมี สามสิบสาม แคลอรี่ ข้าวโพดอ่อนมีส่วนช่วยย่อยอาหาร ช่วยกระตุ้นกระเพาะอาหารและลำไส้ ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังเป็นผักที่ช่วยลดอาการบวมน้ำได้อีกด้วยค่ะ แปด บรอกโคลี มี สามสิบสามจุดเจ็ด แคลอรี่ บรอกโคลีอุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่สูง ช่วยให้รู้สึกอิ่มนาน แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งได้อีกเช่นกัน ทั้งนี้แนะนำให้ปรุงสุกก่อนกินจะช่วยปลอดภัยต่อร่างกายมากที่สุดนะคะ
เก้า เห็ดเข็มทอง มี สามสิบหกจุดสาม แคลอรี่ เห็ดเข็มทองอุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่สูงมาก และยังมีปริมาณแคลอรี่ที่ต่ำอีกด้วย จึงไม่แปลกที่เมื่อกินผักชนิดนี้จะรู้สึกอิ่มเร็วและอิ่มนาน
สิบ แครอท มี สี่สิบเอ็ดจุดสาม แคลอรี่ แครอทมีประโยชน์ต่อผิวพรรณ และยังช่วยลดไขมันบริเวณหน้าท้อง ไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกาย มีผักชนิดไหนเป็นผักโปรดของสาวๆ หรือของคนที่กำลังลดน้ำหนักกันอยู่บ้างคะ แชร์ให้เรารู้นิดนึง จัดให้ สวัสดีค่ะ